เนาะ ขอบคุณมากมากเด้อค่ะเจหลอด ที่เข้ามาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะยายสองสวัสดีค่ะคุณสุโอ้ยตัวหนังสือก็เล็กเล็กก็มองจะไม่เห็น ก็ทักทายกันนะคะเนาะ จะเติบเนาะ จัด ไปว่าสั่นคุณณภัทรบอก จัดไป <laughs> รอบห้องค่ะคุณวงเดือนก็สวัสดีทักทายทุกคน รอบห้องด้วยค่ะเด้อคุณปมพานก็ยังอยู่เนาะ ก็ คุณสุชาดาเข้าสู่ห้องไลฟ์ทุกคนเด้อค่ะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ แลกเปลี่ยน อัญ อัญญา รัสาบ่ ทักทายจับไม้จับมือกันเนาะ เสียงข้างบ้านยัง ลดส่งกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ก็ ขอบเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะเด้อสิยังคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาทักทายเนาะค่ะเนาะ หนึ่งฤทัยก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะมา ก็แวะเข้ามาทักทายยินดีต้อนรับเด้อเห็นห้องนิดาภาเปิดประตูอยู่ค่ะที่แวะมาทักทายคุณสมภาร สวัสดีค่ะคุณครูคาม จับไม้จับมือกันไว้เนาะ สวัสดีคุณณภัทรสวัสดีค่ะ รู้จัก ที่แวะมาเพิ่มพลังบวกให้ห้องไลนิดาภาบุญญาณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ มากๆด้วยค่ะ ทักทายจ้าแวะมาส่งกำลังใจก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ จะได้รู้จักกันมี สายผูกพันทักทายกันเนาะ แวะมา บอกค่ะ ตาแดง และบวมมากเขา เขา อะไรนะ ก็รักกันไว้เนาะ คุณ อยู่ เข้า มาพักอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาทักทายเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์เข้า อะไรนะ คุณนะคะที่แวะมาทักทาย กินข้าว เรา พี่ขอพักสายตาก่อนค่ะจ้าพี่ตาย ไปนอนพักผ่อนนะจ้องตา จ้องจอมากมันก็ หวีหวีให้มันก็ออกแล้วออกทั้งไข่มันด้วย ห้าโมงให้เนาะค่ะเนาะ เปิดให้ตาให้นิดาพาอยู่เนาะ ขอบคุณมากมายค่ะ กันเด้อค่ะเด้อทักทายจับไม้จับมือกันเนาะ คุณวงเดือนนี้ก็น่าจะผ่านแล้วเนาะ คุณวงเดือนก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ โปรไฟล์จะขึ้นเห็นแต่เจ๊หลอดกับคุณครูคำเนาะ ขอบคุณมากมายที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวตามไปเยี่ยมทายกันไว้เด้อค่ะเด้อ คุณ คุณมั่งมีทักทายมา ก็แวะเข้ามาทักทายยินดีต้อนรับเด้อเห็นห้องนิดาพาเปิดประตูอยู่ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณจากใจ ที่ ใจให้เสมอค่ะ ฝันดีจ้าขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณมั่งมีก็ตอบกับคุณสมศรีสวัสดีค่ะเช่นกันนะคะเนาะ ก็ ทักทายกัน เน็ตดีไหม เน็ตนิ ดาภาเป็นยังไงมั่งได้ยินชัดไหม ให้แน่นแฟ้นก็ ก็นี้เนาะ เราก็จะ ได้ รักกัน สามัคคีกัน ก็ขอบคุณมาก็แวะมาทักทายได้นะคะ เดือนมาลีเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณวงเดือนมาลีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจหลอด ที่มาเปิดเปิดตาไว้ให้เนาะ ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวเข้าไปหา เป็นดันมาให้พอกัน แมนจ้ะ เอ ไอ เป็นกระดัน บอก เนี่ย เข้าไปดูโปรไฟล์คุณสาหน่อย คุณนภัส ก็บอกทักทายกันไปเนาะค่ะเนาะ ยังอยู่สามดวงตาเนาะ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาทักทายเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์นะ อยู่ข้างนอกมันมืดเด้อค่ะคุณเจหลอด คุณเจหลอดก็ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ เด้อ คุณสุชาดายังอยู่ไหมคะ คุณมั่งมี สวัสดีทักทายค่ะ โอ้ย มันคือมาเปิดเพลงอยู่แถว ได้ยินบ่ เสียงเป็นยังไงมั่งเนาะ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาทักทายเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณสมพาน ขอบคุณจ้า ขอบคุณ โอ้ย มันคือมาเปิดเพลงอยู่แถว ได้ยินบ่ ในห้องค่อยแสงสว่างดีเนาะ เป็นไรเนาะ อยู่รอบนอก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์เด้อค่ะ เข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องไลฟ์นิดาภาเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงเพลงบ่ ถ้าได้ยินก็ ยืนยันตัวตนเนาะค่ะ เก็บสะสมนาทีเหมือน คุณ ชาดาเนาะค่ะเนาะ อ่านยากซะเหลือเกินเนาะ <laughs> คน คนไลฟ์นี่อาบน้ำแล้วเด้อ อาบน้ำรีบขึ้นมา แต่จาก หมู่บ้านแพทย์กษาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหา เป็นดันมาให้พอกันแม่นจ้ะ เอ ไอ เป็นกระดันตาหายยายก็เป็นนะทีนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะพี่ต่ายขอให้หายไวๆเด้อไปนอนพักผ่อน มาเห็นหน้าก็เดิมค่ะ ห้องไลฟ์นิดาภาเนาะค่ะ ไลฟ์แล้วมันเหมือน เสียงขาดขาดให้หายเนาะ สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็ ช่วยช่วยกันไปนี่แหละ คนไลฟ์ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน